ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Wave 110i นะครับก็วันนี้ติดตั้ง2รายการนะครับ2รายการก็คือจะมีสัญญาณการขโมยตรงรุ่นนะครับตัวนี้ครับเป็นรีโมทรุ่นใหม่นะครับรูปทรงรีโมท Honda นะครับ ก็สามารถหาซื้อปลอกซิลิโคนของ Honda มาใส่ได้เลยนะครับ ก็แล้วก็อีกหนึ่งรายการคือสวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับตรงนี้ครับก็คือตรงรุ่นเหมือนกันครับ เปลี่ยนแทนใส่ของเดิมได้เลยนะครับ ก็การใช้งานก็คือนะครับ โยกซ้ายเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเปิดซ้ายอยู่แล้วโยกไปขวาก็จะเป็นผ่าหมากนะครับ หรือว่าจะเปิดขวาอยู่แล้วโยกมาซ้ายก็เป็นผ่าหมากได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับส่วนเลี้ยวขวาก็ ปกตินะครับถ้าจะโยกเปลี่ยนมาซ้ายก็กดปิดตรงกลางก่อนแล้วครับแล้วค่อยโยกมาซ้ายนะครับ เป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคนะครับ ซ้ายขวาขวาซ้าย ซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายเป็นผ่าหมากได้หมดนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาดูสัญญาณการขโมยครับ ก็นะครับรีโมทตรงรุ่นก็คือนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เดี๋ยวเริ่มครับเริ่มจากการล็อกครับกด1ทีครับ อันนี้คือล็อกแบบโหมดมีเสียงนะครับโหมดมีเสียงคือถ้าคนมาโดนรถเราขยับรถเรานะครับ จะมีเสียงร้องเตือนก่อนนะครับ เสียงร้องเตือนครับช้าๆสั้นๆครับถ้าไม่หยุดโดนอีกโดนต่อเนื่องอันนี้ร้องยาวเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆตัวรถครับเราสามารถกดให้มันเงียบได้ครับโดยการกดที่เดิมครับ1ทีนะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลยเดี๋ยวเสียงจะเงียบเองนะครับ โอเคครับต่อไปโหมดล็อกแบบโหมดเงียบครับล็อกแบบโหมดปิดเสียงนั่นเองนะครับกด2ทีครับช้าๆนะครับอันนี้คือโหมดเงียบนะครับ กรณีที่เราไม่อยากให้มีเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับ ก็คือจะมีแค่สัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบเตือนให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับ อันนี้คือโหมดเงียบนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับจะเป็นการ สาธิตครับการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ เดี๋ยวเอากุญแจออกให้ดูนะครับว่าไม่ต้องเสียบกุญแจรถครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ โอเคครับกดข้างล่างนี้ครับสายฟ้าตรงนี้ครับกด2ทีครับช้าๆนะครับ ครับ นี่คือเครื่องติดแล้วนะครับก็คือสามารถขับขี่ได้เลยครับตามปกตินะครับ กุญแจไม่ได้เสียบนะครับ กุญแจวางไว้นี่นะครับ โอเคครับดับเครื่องครับ ครับต่อไปจะเป็นการสาธิตครับการใช้กุญแจสตาร์ทที่รถตามปกตินะครับแต่เราสามารถสั่งดับเครื่องที่รีโมทได้นะครับ ครับกดตรงกลางตรงนี้ครับกด เครื่องก็จะดับไปนะครับ โอเค ต่อไปครับหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยคือการถูกโจรกรรมนะครับ เมื่อเราล็อกไว้นะครับ จะล็อกแบบโหมดปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ได้นะครับ กันขโมยทำงานเหมือนกันครับ เมื่อถูกกุญแจผี หรือว่าเหล็กแหลมครับที่เขาจะมาแทงทำลายเบ้ากุญแจเราให้มันพังครับ แล้วเขาจะไข on นะครับ ถ้ามีการไข on นะครับ กรณีนี้ครับรถจะร้องครับ รถจะร้องทันทีครับ แล้วก็จะไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับ ไข on ครับ สตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ดับกุญแจรถก็ไม่หยุดร้องนะครับ กรณีนี้ครับจนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเราเท่านั้นครับ เสียงถึงจะเงียบได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับเป็นการ ครับ ต่อไปครับเป็นการสาธิตครับการ ใช้กุญแจ อีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าเราลืมล็อกกันขโมยนะครับ กรณีนี้ครับถ้าถูกขับขี่โดยผู้อื่นหรือถูกสตาร์ทขึ้นมานะครับ กรณีนี้กันขโมยยังไม่ทำงานนะเพราะว่าเราไม่ได้ล็อกไว้แล้วเราลืมนะครับ ถ้าเราลืมกรณีนี้ครับว่ารถถูก ขับหรือถูกสตาร์ทขึ้นมาครับ โดยผู้อื่นนะครับ กรณีนี้ครับเมื่อเราเห็นตัวรถครับเราสามารถกดล็อกรถทันทีได้เลยครับไม่ต้องกดปุ่มอื่นปุ่มใดนะครับ กดล็อกอย่างเดียวนะครับรถจะร้องสักพักรถก็จะดับไปครับดูครับ กดล็อกครับ รถดับแล้วนะครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ กรณีนี้ครับก็จนกว่าจะมีการกดยกเลิกคลายล็อกเท่านั้นครับรถถึงจะกลับมาใช้งาน ระบบไฟได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ โดยที่รถไม่ร้องนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยครับกับการรีวิวครับรีโมทสัญญาณขโมยตรงรุ่นครับ Wave 110i นะครับ ตัวโฉมเก่านะครับ ก็ในชุดรีโมทให้2ตัวนะครับ หน้าตาเหมือนกันทั้ง2ตัวนะครับ ใช้งานได้ทั้ง2อันครับก็เก็บสำรองไว้บ้านนึงอันนึงใช้อันนึงพอนะครับ โอเคครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ